นี่คือสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าความฝันของคนรุ่นใหม่ไม่เคยหยุดอยู่แค่ในห้องเรียน ทีม LAUNCHER FILM จากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมสร้างปรากฏการณ์สถานวงการภาพยนตร์สั้นคว้ารางวัลภาพยนตร์สั้นยอดเยี่ยมจากผลงานเรื่อง Until The Dawn Coming หรือชื่อภาษาไทยที่กินใจว่าก่อนวันพรุ่งนี้จะมาถึง ขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้งกับทีม LAUNCHER FILM สุดยอดฝีมือนักศึกษาจากสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการคว้ารางวัลภาพยนตร์สั้นยอดเยี่ยมจากเทศกาลฉายหนังเจ็ดเทศกาลนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถด้านภาพยนตร์นะครับ โดยได้รับรางวัลอันทรงเกียรติจากงานประกาศรางวัล The Viral Hits Thailand Spotlight Award สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ Calypso Theatre Bangkok Asiatique The Riverfront บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความคึกคักและสีสันเหล่าศิลปินดาราและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของเมืองไทยต่างตบเท้าเข้าร่วมงานเดินพรมม่วงท่ามกลางเสียงกรี๊ดและกำลังใจจากแฟนคลับอย่างอบอุ่น นึกภาพบรรยากาศงานประกาศรางวัลระดับฮอลลีวูดเลยครับ และนี่คือรายชื่อสมาชิกทีม LAUNCHER FILM FD หกสิบสี่ ผู้สร้างสรรค์ผลงานสุดปัง ณัฐพล อินทรังสี อภิรมย์อนุญานุหงษ์ วัชรพงษ์เปิ้งยาว จิรพัฒน์เพชรหมู ศรีราชสาภักดี สุภาวิตาทองทิพย์ ระพีพัฒน์ทศราช พรไพลินศรีพลัง โอบอนิตแย้มพงไทย ณัฐิพัฒน์วงพยัคฆ์ ธีรพัฒน์วิโรสิริ เศรษฐพัสพงษ์เหลาพันธ์ อธิบดีบุปผามาตนัง อัญชนออยทะเรศร ณัฐพงษ์เถาพัฒน์ อัญวรรณสุทธสน นันพัฒน์คงกระโทก ชัยนิวัฒน์พงษ์การจนโกมล อมรรัตน์จิตจง สุทธิศักดิ์ติสมน ชนชนกรักอิสเรศรี ขอขอบคุณอาจารย์ประชารักษ์วงศรีแก้วอาจารย์ที่ปรึกษาผู้ให้คำแนะนำและสนับสนุนอย่างใกล้ชิด แต่เดี๋ยวก่อน รางวัลนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสำเร็จของทีม LAUNCHER FILM เท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาและคนรุ่นใหม่ทุกคนที่มีความฝันอยากจะสร้างสรรค์ผลงานในวงการภาพยนตร์อีกด้วย ประเด็นน่าสนใจ หลายคนอาจมองว่าการทำภาพยนตร์สั้นเป็นเพียงกิจกรรมนอกหลักสูตร แต่จริงๆ แล้วมันคือการฝึกฝนทักษะและความคิดสร้างสรรค์ที่สำคัญ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดในอาชีพการงานได้ในอนาคต คำถามชวนคิด คุณคิดว่ามหาวิทยาลัยควรสนับสนุนกิจกรรมด้านภาพยนตร์และสื่อสร้างสรรค์อื่นๆ มากขึ้นหรือไม่ และคุณมีไอเดียอะไรบ้างที่จะช่วยส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถทางด้านนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ SPU Film Digital Media เด็กฟิล์มศรีปทุมสพิวเคอร์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุม Beyond the Screen The Viral Hits Thailand Spotlight Award สองพันยี่สิบห้า The Viral Hits Award สองพันยี่สิบห้า.